อนอีกสายแน่ๆพรุ่งนี้
โอ้โหพรุ่งนี้ทำงาน เป็นกรรมฮะยาไม่มีเลยโรงพยาบาล
รู้สึกไททันกำลังจะดังเหลือเกินตอนนี้ การ์ตูน
อืมเห็นเขาดูกันจังเลย
ไอ้การ์ตูนเส้นเลือดอะไอ้การ์ตูนที่เห็นเป็นกล้ามเนื้อร่างกายอะ ลองไปดูอนิเมะดิไอ้เรื่องอนิเมะอะไรที่เขาชอบดูไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนมันเป็นดอกไม้ดอกไม้มรณะหรือดอกไม้อะไรสักอย่างเนี่ย ในมังงะภาพมันดีใช่ไหมพอมาทำอนิเมะภาพโคตรเหี้ย จริงผมอ่านมาเออผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องมันเหมือนว่าเกี่ยวกับบอกเกี่ยวกับประมาณว่า คนเราก็นิสัยแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเออเหมือนสอเหมือนสื่อไปอีกทางหนึ่งอะ ถ้าอ่านไปก็จับใจความไม่ได้หรอกแม่งเรื่องนี้แม่งเกี่ยวกับหาอะไรเหมือนผู้หญิงมาประชดอะไรสักอย่าง
อ๋อยังอยู่ที่หออีกเหรอเนี่ย โอเคโอเคลองซุ่มๆดูไปก่อนก็ได้ <laughs> แต่ถ้าไม่ตายไปก็ ทิ้งตัวไว้ในนั้นเนี่ยอย่างน้อยเกิดมามันก็งงให้มันแปลกใจมั่ง เนี่ยวีเซิร์ฟเป็นหินเนี่ยขี้โกงมา สุด
ช่างเขาเหอะ
โอ้โห
แอดมินแค่เนี้ยทำใจแม่งเป็นทุกเซิร์ฟแหละ
สุด อืม ได้
ก็ใช่ว่า
สู้เขาไม่ได้ไง
เราจะไม่ทำนะ <laughs> เราเปิดเซิร์ฟเองเราก็มีแหละมันก็ต้องมีแอบโกงนิดโกงหน่อยโกงผู้เล่นคนอื่นเขาบ้างนิดหน่อยแต่อันนี้มันก็เกินไปนะ
<laughs>
ที่ว่ารีเซิร์ฟแล้วก็ warp พวกตัวเองเข้ามาในแคมป์กันเนี่ย
ไม่งั้นไม่มาไวกันขนาดนั้นหรอกแต่ว่าตัว
ใช่ใช่ถูกต้องไม่งั้นมันไม่มาไวหรอก เห็นเวลามันยังไม่ได้เอาฮอมารับใครเลยแล้วอยู่ดีมันอะไร
อืม เออใช่ฮอมันยังไล่พี่อยู่เลย
มาจากไหนวะ ไม่ฮอขับมาคนเดียวด้วยที่เห็นน่ะจริงปะล่ะ
อ๋อเออใช่
คนขับคนเดียวตอนที่ฮอตกผมเห็นเลยคือมันมานั่งพันแผลหนึ่งคน ผมยิงกับมือคนเดียวตายแล้วอยู่ดีมันโผล่มาในแคมป์ได้ไง
อ่า
โคตรงงอ่ะ
โคตรเกรียนเลย
งง ไปนอนละสวัสดีฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
โอเคเดี๋ยวพี่ก็หาจอดฮอตรงแอร์ติบนเนี่ยแหละเกิดมาจะได้มีฮอ
อ่ะฮะ
อืมแล้ว
ฮอเยอะ
ระวังโดน
ผมก็นอน
ด้วยแอร์ติบนน่ะ
ระวังโดนคนหลอยนะ
เพราะผมก็จะนอนละ
<laughs>
ไม่ไหวละ
ผมเอาไปจอดแอบอยู่เกือบเกือบนอกแมปแม่งยังโดนหลอยเลยหอหาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่า airstrip บนน่ะ Little Bird เป็น10ลำอ่ะ
อ๋อที่มันใช้ได้ก็มีที่มันใช้ไม่ได้ก็มี
ก็คือว่าจะกะจะออกที่สนามบินนี่ไง
อ๋อ
กะจะออกสนามบินเกิดมาอย่างน้อยก็โอ้โหฮอเพียบ
ช่างเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอคนเยอะๆกว่านี้ พาไปบุกกันใหม่เอาหลายๆคน อยู่ดีมึงโกงกูก็โกงบ้างอะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกเราห้าคนอ่ะถ้ามันไม่ warp ก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวเจอทีมเรารอตอน
แต่ว่าใจอยากได้ Little Bird ดำเหมือนเดิมนะ
มัน Little Bird
มันส่งคนลงทีนึงได้เยอะ
ดำมีแต่ Little Bird ดำรู้สึกจะมีแต่พวกกลุ่มนั่นแหละกลุ่มแคมป์มันจะมี Little Bird ส่งคนก็จะได้แค่นั้นแต่ Little
อ๋อ
Bird สีขาวจะอยู่ตาม Airfield Airstrip จะเยอะ สีดำจะอยู่ตามแคมป์ ก็จอดแอบดีๆ ไปแล้ว
User disconnected from your channel.